คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอดซันสลอเนมเช่นเคยนะฮะ เอาละฮะวันนี้เรามาพบกับเกมใหม่นะครับผม ไอเกมเขาเรียกว่าอะไรนะคาบุกิใช่ไหมตัวสีแดงเนี่ย ก็ไอเกมนี้เนี่ยเพิ่งมานะครับผม ก็ภาพนี้แม่งก็การ์ตูนหน่อยนะ เออ ดูดิ ไปฮะ ก็ feel อารมณ์เนี่ย มันเหมือนเกมไอเกมลักกี้ในโกะแมวนรกอะผสมกิเลนผสมสาวถ้ำอยู่นะ เอาจริงเนี่ยเห็นไหม คือมันจะมีคูณข้างบนนะครับผมเนี่ยหนึ่งสองสามห้านะฮะ ไม่มีสี่นะ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้เป็นห้าไปเลยนะครับ อาศัยน่าจะต่อ combo ชัวร์เลย combo เหมือนสาวถ้ำอ่ะ เออ ที่มันคูณเนี่ย ไม่ก็ไดโนเสาร์นะ เนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่าการเข้าไป spin มันเนี่ย มันเป็นรูปแบบยังไงนะฮะ เพราะผมเนี่ยก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะครับผม อุ้ย มีเปลี่ยนหน้าด้วยวะ คือตัวคาบุกิเนี่ยมันเป็นตัวพวก อย่าเกี่ยวศาลเจ้าในของอะไรนะ ญี่ปุ่นป่ะ ญี่ปุ่นหรือเกาหลีวะ เออ ผมก็ไม่แน่ใจนะเห็นไหม มันจะมีตัวกระปะด้วยนะ ก็เหมือนเดิมฮะ ทุกเกมเนี่ย พวกที่มีหกช่องเนี่ย ต้องได้ scatter สี่ตัวนะ หรือก็ไม่ก็สามตัวผมจำไม่ได้นะ ต้องมาดูก่อนว่าส่วนมากมันสี่ตัว ต้องมาดูว่าไอ้คาบุกิเนี่ยมันได้กี่ตัวนะ ถ้าได้สี่ตัวนี้ก็ลุ้นยากหน่อยนะฮะ อือหือ แต่เหมือนจะมาดีนะ เนี่ยมันมีการเปลี่ยนหน้าตัวอักษรด้วยนะ สวยครับผม เอ้ยไอ้โคมไฟสีแดงนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เข้าใจละ ไอ้โคมไฟเนี่ยถ้าเราได้นะ มันจะเปลี่ยนตัวอักษรนะครับผม แล้วถ้ามันเปลี่ยนไปโดนเนี่ย อ่ะเขาดูมันจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นคิวมา อือหือ ไม่ติดว่ะ คล้ายๆเอาเปลี่ยนหน้านะฮะ เหมือนกับไอ้ที่หมอคมมันทุบกระบองฮะ แล้วมันจะเพิ่มตัวอักษรขึ้นมานะ อันนี้คือ เป็นสัญลักษณ์คือเครื่องหมายไอ้คำถามนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ได้ตัวอะไรนะ แต่ถ้ามันติดเนี่ย ติดคอมโบมาเนี่ย ถ้ามันเปลี่ยนเนี่ย น่าได้เยอะอยู่ฮะ อือหือ เป็นกระปะว่ะ เอ้ย ตัวนี้เขาเรียกว่ากระปะนะ มีจิ้งจอกเก้าหางด้วยเห็นไหมเนี่ย แล้วก็มีผีคอยาวเนี่ย ผมว่าไอ้ผีคอยาวนี้ได้ได้เยอะนะ ไอ้กระปะนี้น่าจะไม่เท่าไหร่นะ แต่เยอะสุดก็น่าจะเป็นคาบุกินะ เป็นตัวชูโรงของเขานะ โบะมา อ้าว combo A ติดฮะ ผมว่าก็น่าสนใจอยู่นะครับผม พอได้นะ ก็น่าสนใจตรงที่มันมีเปลี่ยนนี่แหละ เออ อืม สวย นี่สวยเลย เฮ้ย ผีตาเดียว อืม ผมอยากเห็น scatter ว่ะ แต่คือเกมนี้ไม่มีการซื้อ future นะ เสียดายนะครับผม แต่ว่า scatter นี่มันก็ไม่ค่อย จะมาเท่าไหร่นะ เห็นทีละตัวสองตัวนะครับผม ก็มาลุ้นกันต่อไปนะว่าเกมนี้มันจะ ดีหรือเปล่า มันจะดังหรือเปล่า มันจะปังหรือเปล่านะ เหมือนบางเกมเนี่ยเห็นไหม มาปุ๊บดับปั๊บนะ เออ แต่บางเกมเนี่ยอยู่นานๆนะฮะ อย่างเช่นเกมวัวเกมหนูเนี่ย เออ สาวถ้ำอย่างเงี้ย กิเลนอย่างเงี้ย มาจองเวเงี้ย เออ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบมาจองเวหนึ่งกับสองนะฮะ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ที่ยังไม่รู้และไม่เข้าใจนะฮะ ส่วนวันนี้เนี่ยมารีวิวเกมนี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยอยากลองเล่นด้วยแบบเห็นภาพมันสวยไง ข้างหน้ามันสวยเว้ย แต่พอเข้ามาดูหน้าช่องแล้วมันก็เหมือนแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะ ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็ลองดูซิว่ามันทำเงินให้เราได้เปล่า แต่ผมว่ามีสิทธิ์ที่มันจะทำได้อยู่นะ เพราะว่าไอ้ตัวอักษรที่มันเป็นรูปเครื่องหมายอะไรเอ่ยอะ มันสามารถพลิกเกมได้นะ เอาจริง ถ้ามันเข้าจริงๆเนี่ย ผมว่านะ scatter โอ้โห เฮ้ยได้ scatter โอเคครับผม สามตัว นึกว่าจะได้สี่ตัวนะ ถ้าได้สี่ตัวนี่คือแบบ โอ้โห ยุ่งยากนะ อ่า นี่ฮะ มีการเปลี่ยนไปครับผมก็คือการคูณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม การคูณเนี่ยเปลี่ยนเป็นสาม ห้า แล้วก็เก้าแล้วก็สิบห้านะครับผม อ่า ดีนะมึงเปลี่ยนการคูณ นึกว่ามึงจะคูณแค่นี้ทั้งเกมนะ โอ้ แต่ scatter แม่งไม่เท่าไหร่วะ รูปแบบเหมือนเดิมนะฮะ ถ้ามันเข้า combo เนี่ย คูณเนี่ยจะขยับไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วถ้ามันไม่เข้าเนี่ย มันจะกลับมาเป็นสิบ เออสามใหม่นะ การคูณนี่เหมือนเกมควีนเลยนะ เออ แม่งเหมือนกับ แบบเออ ผู้พัฒนามึงตันอ่ะ มึงก็เอาแบบ เกมทุกอย่างมาผสมกันไอ้เหี้ยเอ้ย อะไร feel มานี้นะ โหไม้ร้อยได้น่าจริงๆน่าจะได้เยอะกว่านี้นะเอาจริงๆ อ้าวเต็มแผงครับผมคูณหกแล้วคูณเก้ามาเปลี่ยนมา เอ้ยนี่นะครับผมเห็นไหม มันสามารถพลิกเกมได้นะสิบมาโอเค ว้าว คูณสิบห้า คูณสิบห้ารัวๆดิเพื่อนเปลี่ยนมา โอ้โหจบฮะ บวกมาสามพันแปดว่ะเพื่อนๆถือว่าโอเค ไม่เลวนะไม่เลวนะ นึกว่าจะไม่ได้แล้ว scatter เฮียนึกว่าจะแบบเข้าฟรีๆละ ก็ตอนแรกมีทุนอยู่ห้าพันโอ้โห ก็ได้มากำไรแค่พันห้าเอง ก็ถือว่า ยังปั้นไม่เท่าไหร่นะยังปั้นไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับถึงจะมีคูณก็ช่างนะ แต่ว่าหน้าคอมโบเนี่ย ลุ้นยากไปหน่อยนะ อันนี้ขนาดผมใส่ไม้สองร้อยแล้วนะ ไม่รู้ว่าลองเปลี่ยนไม้แล้วหน้ามันจะสวยกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเรามาดูกันดีกว่านะ ก็คลิปนี้เนี่ยอย่าไปหวังอะไรแบบกำไรมากมายนะฮะเพราะว่าผมมารีวิวเกมให้เพื่อนๆดูนะเป็นแนวทางให้คนเอ้ยให้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ หรือว่าใครที่รู้แล้วเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะเออ แบบว่าแอดไม่ได้อวดฉลาดนะแต่ว่าแอดแบบเป็นแนวทางให้เพื่อนๆไง สิบมาสวยฮะ คือมันไม่ค่อยหนักนะเอาจริงๆมันคูณมีก็จริงเว้ยแต่ว่า รูปแบบในการเข้าตัวอักษรเนี่ย มันไม่ได้แตกหนักขนาดนั้นนะ ผมสังเกตจาก เนี่ยผมใส่ไม้สองร้อยเนี่ย คอมโบนะมันเข้าแบบเมื่อกี้จริงๆแล้วมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะ ถ้าเป็นเกมอื่น หรือว่าเราได้ตัวอักษรที่มันไม่แพงวะ เอออันนี้ก็ ต้องไปดูอีกทีนะ แล้วอย่างในข้อเสียของเกมนี้นะครับผม วาย เนี่ยไม่ค่อยจะมีด้วยเออ วาย ไม่ค่อยออกเลยนะเอาจริง มึงเป็นเกมหกช่องจริงนะแต่ว่า วาย นี่ไม่ค่อยออกนะ ไม่เหมือนกิเลนนะฮะกิเลนนี่ วาย ออกดีกว่านะครับผม โอ้โห มันก็แล้วแต่คนชอบนะฮะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยน่าจะ A มาหรือเปล่าสวย ผมว่าเกมนี้น่าจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ หรืออาจจะดังก็ได้อะผมก็ยังรับประกันไม่ได้นะครับผม แต่คือสังเกตเนี่ย วาย มันออกน้อยมาก วาย ออกทีละตัวสองตัวเงี้ยคอมโบไม่ติดอยู่แล้วอะ คือถ้า วาย เนี่ยมันติดกันเป็นแบบเยอะๆนะครับผม ยังไงก็ติดนะคอมโบเนี่ยเพราะว่า วาย มันเป็นตัวเชื่อมนะฮะ ได้ได้ตัวอักษรนะ อย่างนี้น่าจะปั้นยากครับผมแบบมีทุนเยอะก็จริงนะอันนี้คือผมไม่ได้ทุนน้อยๆเลยนะ ผมเอาทุนมาห้าพันนะฮะใส่ไม้ร้อยไปเนี่ยจริงๆมันน่าจะกระโดดขึ้นมาได้มากกว่านี้แล้วนะครับผม เนี่ย ได้ตัวอักษรนะ อันนี้ไม้สองร้อยนะเฮ้ย ดูดิ อ่าเห็นไหมคาบุกิเนี่ยได้เยอะไอตัวคาบุกิเนี่ย โอ้โหไม่ติดไอ้เชี่ยเอ้ย เนี่ยเห็นไหมพอมี Y เข้ามาปุ๊บเห็นไหมมันเริ่มเชื่อมฮะอ่าเห็นไหมเห็นไหม แต่ไม่ค่อยออกเว้ย Y อ่ะ สิบมาสวย เปลี่ยนมาเพื่อน โอ้โห คือไออักษรเนี่ยตัวคาบุกิเนี่ยได้เยอะสุดนะ ลองมานี่ก็เป็นอะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นผู้หญิงนะฮะไอผู้หญิงคอยาวแล้วก็เต่าอะ มาไม้สี่ร้อยผมวัดใจเนี่ยดูดิ ไม้สี่ร้อยไอ้เหี้ยมึงสัญลักษณ์มึงได้หกร้อยสี่สิบบาท เกินไปนะ โอ้โห น่าจะปั้นได้แค่นี้นะฮะ หรือว่าถ้าไม่แตกใหญ่จริงเนี่ยก็น่าจะแบบได้แค่นี้จริงๆนะ โหอะไรเนี้ย โอซาห์คิดว่าจะดีเฟี้ยวฟ้าวนะ สรุปว่าแบบน่าจะไม่ดังเหมือนเช่นเคยนะฮะ pg เกมนี้นะ น่าจะออกมาระดับนะครับ อุ้ย โอ้โหมึงแต่มันเต็มแผงมึงได้สามร้อยกว่าบาท อ่านี้สวยอยู่ โอ้โห พระเจ้า มันก็ไม่เจ๊งหรอกฮะมันมีกำไรอยู่นะสองสามพันเงี้ยพันหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่ามันควรได้เยอะกว่านี้เว้ยเออ อ่ะ สิบมาสวย เอออ่ะ เก้าสวยครับผมอันนี้สวยอยู่เออเจ็ดพันห้าเจ็ดพันหกไอสัตว์ เริ่มดีเริ่มดีว่ะ scatter อีกตัวหนึ่ง ได้ลุ้นบ่เนาะ โอ้โหจบครับผม big win เมื่อกี้แตกมาเท่าไหร่หมื่นสองโอ้โหเลขสวยซะเหลือเกินนะ น่าจะได้พอแค่นี้นะฮะ ผมว่าผมพอรู้แนวทางนะ ถามว่าดีไหมเนี่ยไม่ดีนะมันต้องเต็มแผงจริงๆนะแบบเต็มแผงสุดๆนะ แล้วเนี่ยไม้สี่ร้อยเนี่ย เพิ่งปั้นขึ้นมาได้แค่หมื่นเก้าเองนะจริงๆน่าจะได้เยอะกว่านี้แล้วนะครับตั้งแต่ตอนเข้า scatter แล้วนะ เออ เพราะว่ามีคูณด้วยนะ แต่ วาย เนี่ยไม่ค่อยออกนะฮะเกมนี้คือข้อเสียของมันนะ เอาละฮะ ถ้าใครที่ชอบเนี่ยให้แอสซันมาทำคลิปแนะนำเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอสซันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ถูกใจแล้วก็ให้คอมเมนต์ให้กำลังใจแอสซันด้วยนะ เอาละฮะวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผม แล้วถ้าใครชอบอันไหนเนี่ยเออมีคนขอเกมหนึ่งเว้ยเดี๋ยวผมทำให้แล้วกันนะผมก็ลืมนะครับผม พอดีว่าอัดคาบุกิอยู่นะ เอาละฮะ วันนี้เนี่ยแอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้าทุกคนจุ๊บๆ